สวัสดีค่ะ อยู่ใน ร้อยแปด Living ร้อยแปด สไตล์ที่เป็นคุณนะคะ มาพบกับเรื่องราวและไลฟ์สไตล์ดีๆวันนี้นะคะ และแน่นอนค่ะวันนี้นะคะวุ้นมีนัดกับ ห้า หนุ่ม ETC นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของพวกเขากันนะคะ และแน่นอนนะคะหลายๆคนนะคะ ก็คงเคยยิ้มแล้วก็ร้องไห้ไปกับบทเพลงเหล่านี้ใช่ไหมคะ
ครั้งเดียวแค่รักครั้งเดียวก็เปลี่ยนตัวฉันไป ต่อจากนี้หัวใจและโลกทั้งใบจะสวยงามไปทุกอย่าง
วันนี้ค่ะเราจะไปทำความรู้จักกับพวกเขาให้มากขึ้นนะคะ กับ ห้า หนุ่ม ETC เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกับเขากันเลยค่ะ
เพราะเธอคนเดียวเกิดเพราะเธอแค่เท่านั้นเพราะรักเธอไม่พบ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ตกใจหมดเลย เปิดเร็วมาก อุ๊ย บ้านพี่หนึ่งเหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่บ้านพี่แน่นอน
อ้าวทำไมอ่ะ
บ้านพี่เละกว่านี้เยอะเลย
นี่ดูแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่นะคะ ข้างในเนี่ยเดี๋ยว
นี่ครับเจ้าของบ้าน
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับบ้านพี่เองวันนี้
อ๋อพี่โซ่สวัสดีค่ะ บ้านพี่เองนะคะ รวมตัวกันเต็มที่เลยสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับเชิญครับ
อยู่ในโลกส่วนตัวกันมากเลย <laughs> สองคนนี้ ได้ข่าวว่าวันนี้ทำอาหารอยู่
เวลา ETC เรามาทำเพลงกัน
ค่ะ
เราก็จะแบบมันหิวไง ไม่อยากซื้อกินไง
อืม
เพราะพี่โอเล่ทำอาหารอร่อยมาก
ทำเป็นคนเดียวปะหรือว่าคนอื่นทำด้วยปะ
พี่พี่เป็นลูกศิษย์ครับ
นี่เป็นหลักครับ นี่เป็นหัว
อ๋อ
เป็นเชฟใหญ่
หัวหัวแรงใหญ่
อันนี
พี่โอเล่จะเชี่ยวชาญเรื่องอาหารเมือง
้ ค่ะ
อาหารเหนือ
เพราะว่าคนเหนือกันหมด
คนเมืองกันหมดครับวันนี้พี่โอเล่ก็เลย
เออ ทำอะไรวันนี้
แกงฮังเลครับ
แกงฮังเลนี่หูยนี่ทำเสร็จแล้วนี่ไปซื้อมาปะเนี่ย
ทำเสร็จแล้วครับ ไม่ได้ซื้อทำเองโถผมน้ำพริกเองเลยครับ
เอ้ย จริงเหรอ โอ้โหหน้าหน้าตาดี
จริงๆเราทำกันหลายอย่างมาก ปกติเราทำน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวแต่น้ำเงี้ยวทำบ่อยละ
อ่า
อ๋อ
วันนี้เลยแบบอยากเปลี่ยนบ้าง แล้วก็
เป็นบ้าง
อยากกินอะไรนะ ถ้ามีข้าวซอยนะข้าวซอยอร่อยมากแต่ช่วงนี้แบบใกล้คอนเสิร์ตใหญ่เยอะ
อืม เฮ้ยน่าเปิดร้านนะ พูดอย่างนี้ดูหิวแล้ว น่ากินมากเมื่อกี้แอบได้ยินพูดถึงคอนเสิร์ตด้วย แต่ช่วงนี้ยังไม่ให้คุย
ได้
เดี๋ยวให้พักทำอาหารแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันดีกว่านะคะ
ครับ
ช่วง ร้อยแปด วาไรตี้ สนับสนุนโดย เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊ก ต้องสีดูลักซ์อินสปาย
ไม่อยากจะรับรู้ ว่าเธอรักกันเท่าไร
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ ร้อยแปด Living ร้อยแปด สไตล์ที่เป็นคุณนะคะ และตอนนี้ก็ยังอยู่กับ ETC นั่นเองที่บ้านพี่โซ่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องถามนิดนึงว่าปกติพวกพี่มารวมตัวกันนี้ทุกวันเลยหรือเปล่า
เรามาเจอกันที่นี่ประมาณวันที่ อ่าวันที่ประชุมกัน
อืม
วันที่ทำเพลงกันอัดเพลงกันเพราะว่าโซ่จะมีห้องอัดอยู่อีกห้องหนึ่ง
ค่ะ
เอาไว้อัดเพลงก็วันไหนเรามาอัดเพลงกันเพื่อนๆที่ไม่ได้อัดก็จะมานั่งรอนั่งเชียร์อยู่ห้องเนี้ยมีห้องครัวก็ต้องทำอาหารอะไรกัน
อ่า อ๋อ แล้วตอนนี้มีอัลบั้มเต็มแล้ว
ใช่
อีกแล้ว
เพิ่งออกอัลบั้มเต็ม
เออ
ออกได้ประมาณ
อันนี้ที่เท่าไหร่แล้วพี่
สิ้นเดือนที่แล้วอัลบั้มที่สี่จริงๆพวกพี่ออกมากันเป็นซิงเกิลซิงเกิลตั้งแต่เพลง วรัทยาแปดบิตเพลงเจ็บและชินไปเองเลยคิดว่าน่าจะออกอัลบั้มเต็มได้แล้วเพราะว่ามันอารมณ์ค้างมากมันคาใจมาก
อืม อ๋อ ใช่คนก็รออยู่อะไรแบบนี้วันนี้จะได้กินไหมคะพี่
เรียบร้อยครับ
ได้สิ
<laughs> เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
เคยเจอใครมาหลายคนแต่ก็โดนยิงเดิมซ้ำๆ คงไม่เคยจะมีสักครั้งที่
โอ้โหอาหารเหนือของเราอยู่ตรงนี้แล้วกินยังไงก่อนดีคะพี่ขอชิมก่อนเลย
กินแบบคนเมืองนะครับเขาจะไม่ใช้ช้อนส้อมนะครับ
อ๋ออันนี้มาสร้างภาพเฉยๆใช่ไหม
เขาจะใช้มือ แต่ต้องล้างก่อนนะ
โอเคโอเค
มือข้าวปั้นแล้วก็จิ้มไปเลย
ป้อนครับป้อน
ทิชชู่หน่อยทิชชู่หน่อย
อย่างนี้ครับ
อ๋ออยากกิน
เออ
อืม
บ้างแต่ขี้เกียจมือเลอะอะ
อร่อย
นะ
อร่อยมาก
ใช้ส้อมก็ได้ใช้ส้อม
พี่ซ้อยืม
มากมากเลย
อนุญาตให้ใช้ส้อม
อันนี้ต้องกินกับข้าวเหนียวเหรอแต่มันเป็น
กินแต่วุ้นเส้นก็ได้
มันเป็นเส้นอยู่แล้ว
ครับใช่ใช่ใช่
นะ อืมอุ้ยอร่อยจริงด้วยอ่ะ
จริงป่ะ
อืม
อร่อยนะ
เพราะว่าบางทีบางทีมันแบบเปรี้ยวไปเผ็ดไปอะไรเงี้ย
เนี่ย
มันจะมันจะครบรสนิดหนึ่งครับ
ซื้อกลับบ้าน
นี่ครับมีเพียบเลยครับใส่ถุงได้เลยครับ
กลับบ้าน
เฮ้ยอร่อยอร่อยมากอ่ะ อิจฉาวงนี้จังเลยเดี๋ยวชิมอันนี้ด้วยอันนี้ต้องกินด้วยกันป่ะคะ
อันนี้คือที่จริงอันนี้มันคือเส้นข้าวซอยครับ
อร่อยมั้ย
แต่วันนี้เอามากินกับแกงฮังเลก็ลองดูครับไม่รู้จะเป็นยังไง
แกงฮังเลปกติเขาบอกว่าจะหวานหวานใช่ไหม
ใช่หวานหวาน
ปกติไม่ได้กินกับเส้น
คือ
ไม่ได้กินด้วยกันเนาะ
กินกับอะไร
อ่า
นี่เรา
เอาเหรอ
แต่วันนี้ลอง
ประยุกต์ดู
adapt ดู
อืม
เป็นไงบ้าง
เหนียว
พอได้ไหม
อร่อยไหม
พี่อ่ะ ไม่อยากถ่ายแล้ว อยากนั่งกิน
อร่อยไหมครับ
อร่อยจริง
ขอแจม
ไม่น่าเชื่อ ถามนิดนึงพี่หนึ่งได้ข่าวว่ามีกีตาร์เป็นยี่ห้อตัวเองแล้ว
อ๋อ
สุดๆอ่ะ
ก็เป็น
ไหนโชว์หน่อยโชว์
เรียกว่า
ไม่ได้เตรียมมาเท่าไหร่เลย
ไม่ได้เตรียมมา
ไม่ได้
เมื่อ
จริง
เฮ้ยบ้าน
เมื่อวานลืมไปใช่ไหมเมื่อวาน
ใช่ใช่
เออเออเออไม่เป็นไรบ้านเดียวกันนะคะ
จริงเกรงใจแบบมาถ่ายรายการไม่ได้อยากจะ
ชื่อยี่ห้ออะไรอ่ะ
hard sell ของตัวเองเท่าไหร่ครับแต่ว่ามีโอกาสก็ขอขอหน่อยแล้วกัน
ไหนไหนไหนยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อแอดแอดแมนครับ
อืมแอดแมน
เป็นกีตาร์โปร่งที่คือเป็นคนชอบเล่นกีตาร์โปร่ง
ค่ะ
แล้วก็เลยแบบลองมาหลายยี่ห้ออะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยมีไอเดียอยากจะทำกับเป็กซิลนักร้องนักร้องวงซิลแล้วก็มือกีตาร์วงซิลน้องศิลาเอาไว้เล่น
อืม ทำเยอะไหมทำเยอะไหม
ทำมาร้อยตัว
เออ
ล็อตแรก
ตอนนี้หมดไปละ
ยังไม่หมดไปไปประมาณครึ่งแล้วครับ
อ้าวครึ่งนึงแล้ว
ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้
ติดต่อที่ไหนอ่ะ
ต่อใน Facebook ก็ได้เป็นตัวเลือกที่ดีอันหนึ่ง
คุ้มค่า
ใช่ไหมโอเล่
ใช่ครับผมก็ใช้อยู่ครับ
อ๋อใช้อยู่เหมือนกัน
ใช้อยู่เหมือนกันครับ
ไม่ได้บังคับซื้อนะเขาลองเขาชอบเอง
อ๋ออยากอยากฟังนิดนึงนะครับพี่หนึ่ง
อ๋อนี่อดีตหน่อยดีหน่อยดีหน่อย
สักเพลง
โอเคครับมา
เบาๆเบาๆยังยัง ขอยาวนิดนึง ลองกินไปด้วยได้ไหมอร่อยจังเลยอ่ะ
พกไปด้วย
อ๋อดูดีนะฟังเพลงพี่หนึ่งกินไปด้วย พี่เล่นนานๆหน่อย
กินด้วยกินด้วย
ลองไหมนะลองไหม
อืม
Just call my name
อืม ไม่มีใครร้องเลย
ดีไหมครับ
ดี เข้ากับแกงโฮมากเลยอะ เตเราได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นห้องอัดของ ETC ด้วย จะอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมคะข้าง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ๆ พูดไม่เห็นภาพเนอะ
ไม่เห็นภาพ
เจ้าของบ้านพาไปดูดีกว่า
ไปดูไหม
ไปดูกันเลยค่ะ
พี่โซ
เชิญครับห้องอัด
โอ้ หนาวนะห้องอัดเนี่ย มีลำโพงลำโพง
นี่ก็เป็น home studio เล็กๆครับ
นี่อุปกรณ์ที่ใช้อัด
อุปกรณ์มี sound card มี
อืม
preamp ครับ
แค่นี้ก็เป็นอัลบั้มได้แล้ว
จริงๆมันเกือบได้ครับมันได้ได้ได้
ประมาณนึงต้องมารวมกัน
อ่ารวมกันอัดกลองต้องไปอัดที่สตูดิโอดีๆ
อ๋อ
แต่ถ้าพวกคีย์บอร์ดเนี่ยที่นี่ได้ อัดร้องก็ที่นี่ได้เบสก็ที่นี่ได้
อืมได้ข่าวว่าจะมีคอนเสิร์ตด้วย คอนเสิร์ตใหญ่เลยนะคะสิบปีแล้วครบรอบ
ใช่ครับ สิบ ปี ETC Back to the Future นี่คือชื่อเต็มของคอนเสิร์ตวันที่
อืมอืม
สามสิบ พฤศจิกา
ปีนี้จะมีอะไรพิเศษกว่าครั้งก่อน
อืม มีอะไรพิเศษก็คงเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีด้วย
ๆสิบปีมันต้องพิเศษแน่ๆอืม
ใช่แล้วก็ครบรอบเปิดตัวอัลบั้มใหม่ด้วย ก็อยู่ในปีนี้เลยอัลบั้มใหม่สิบปีก็คงจะหาความสนุก
เลิกดีจริง
ให้ครบครบรสอะในหนึ่งคอนเสิร์ตให้มันครบทุกอย่าง
ๆอ๋อโอเค
เพราะว่าคราวที่แล้วปีที่แล้วก็จัดคอนเสิร์ตใหญ่ไปหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ก็ปีนี้ก็อยากจะ ทำให้มันเต็มอิ่มกว่าเดิมขึ้น
โอ้โหวันนี้ไหนๆมาทั้งทีแล้วนะคะ ปิดรายการไปเนี่ยขอให้พี่ๆเล่นเพลงเพราะๆให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้ครับ เดี๋ยวจะเล่นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มใหม่ของเราให้ฟัง
นะ อืม ชื่อว่า
เธอบนนั้น
ขอขอขอกีตาร์แอคแอค
ขอกีตาร์กีตาร์ลียี่ห้อ
แอคแมนหน่อยครับ
แอปแมน
กีตาร์แอคแมนกีตาร์ยี่ห้ออะไรเนี่ยแอคแมนเหรอ
ฝากฝาก แอดแมนครับแอดแมนครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากนะคะคุณดา
ขอบคุณครับ
เล่นเลย
ไม่รู้ว่าในใจของเธอมีใคร เคยมองลงมาเห็นฉันบ้างไหม โอ้โห ว่าอยู่ตรงนี้ โอ้โห ทำไมเธอจึงไกลเหมือนดังดวงจันทร์ทั้งที่เคยเห็นมันอยู่ตรงนั้น ฝั่งฝันคว้าเธอ ได้แค่ในใจ โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ